ครับผมมื้อนี้มีเซอร์ไพรส์ครับมื้อนี้น้องมานะ น้องมานะนะครับผมน้องมานะ ฉายาเอียงปล่อยฝ่ายสอง
ไฟสอง
ให้ไปเลยครับปล่อยฝ่ายสองครับ ฉายาน้องปล่อยฝ่ายสองครับพี่น้อง ล่องขึ้นรับตาฟังกับว่าแม่นผู้เดียวละ ว่าน้องปล่อยไฟมาไล่พ่อนพุ่นละครับ ถือกล้องให้นะ ถือกล้องให้นะเข้าเดี๋ยว
อะไรนะ ยังคือไฟ
ขอบคุณน้องมานะครับผมน้องมานะผู้ใจดีครับ
นะครับขอบคุณที่ผู้อยู่เบื้องหลังน้อง แต่ละมือแต่ละคำ
เตะมันได้หลายแล้วมันบ่เอาดอกเตะไม่พอเตะว่า
บอกมาที่ จวดตรงนี้มาคือจวดมันบอก อ๋อจวดตรงนี้ดังๆ
นี่ครับตรงนี้ครับผม ไป
พ่อก่อนก็ได้
ให้พ่อก่อนนะ
ให้
เดี๋ยว
น้อง
พ่อสิได้สองพ่วงมาสั่น
ทุกท่าน
พ่ออยู่หลายกว่าหมู่นี่
อี
เดี๋ยวผู้เฒ่ากันเลยกันเราอยู่หลายกว่าหมู่ตัวไอ้สองพ่วงเท่านั้นลูกหลาน
ให้น้องมานะอยู่ดีมีแห้งครับ
เกิดลูกหลานมีอยู่บ้านคนนี้ลูกหลานเด้อวันเกิด
วันควรยืน
ไปไข่เจี๊ยบให้มันหมานมาได้ลูกหลานเด้อ
ขอคือกันเด้ออย่าเจ็บอย่าป่วย
อยู่ดีมีแห้ง ให้น้องปังๆให้น้องดัง
ขอบใจหลายๆลูกหลานแม่
ๆสายาปล่อยฝ่ายสองนี่นี่
ผมบ่เห็นจักเทียผู้ใดก็ได้
สุขสันต์วันเกิดบักหลาเอ้ยอยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าจน
มันพูดจากเจ้ามือเท้ายาวไปกินอะไรน้ำกันนี่นะไปเซเว่นนะ
ขอบคุณอาจารย์ โอ้อาจารย์
แห้งกันไปบักหลาเอ้ยอยู่ดีมีแห้งครับผม
อยู่ดีมีแห้ง
น้องมานะครับ
สีมีมาได้แอนสีมีพ่วงเศษอยู่ว่าซั่นจะไว้ให้ผู้เฒ่ารอบสองว่าซั่น
พ่วงได้บ่
โอ้ยอยากเท่า
เศษอยู่หั่น
พ่วงเสียด
อยากเฒ่าบ่ถัง
ครับอยากเท่าพ่อ
อยากเฒ่าพวกนี้ไม่พอจ้ะ
ครับผม
เป็นซึ่งก็เรียกอะไรกัน
เตะมันดูแล้วมาบ่มา
เต้นว่าเอาดอก
คนแพ้คนชื่นชอบคือกัน
วันเมื่อนี้ก็เป็นวันเกิดน้องมานะครับพี่น้อง
แกใส่เครื่องประมาณ อะไรหนังมาได้ใส่
วันเกิดน้องมานะเนาะครับเนาะ
อาจารย์ ถือกล้องผมนะครับ ผมก็อยากออกเทวทัศน์คือกันนะครับ
พ่อละทัศน์
ถ่ายรูปไปแล้วตรงนี้
ขอบคุณครับขอบคุณ
ไม่ใช่อะไรนะอันนี้คือ
ได้ทุกคนเนาะครับ
เราก็คือ
เอาตี
เขาเรียบเลยเขา
อะไรเนี่ย
ถ่ายคลิป
ตกใจเฮ้ยตื่นเต้น เป็นมาลัยน้ำใจจาก เล็กๆน้อยๆจากเราแต่ว่าใหญ่ๆสำหรับอาจารย์นักดนตรีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม เป็นอีหยังที่
มาไล่นำใจนำมานะครับมัน
ดีใจครับ
ปังๆลำลำรวยๆครับ มือนี้ครับจีใส่จากเด่นวินาทีแรกนอดเตยลาครับ
พี่รีบเหรอ
เฮ้นี่เลยนี่
พี่รีบเหรอ
อ่างกล่องอ่างกล่อง
พูดมาพูดมา
เราจีใส่จากเด่นตอนวินาทีแรกจนว่าวินาทีสุดท้ายครับอ่างกล่องแบบ
เป็นที่สุดท้ายคือที่รังสิตใช่ไหม
ว่าวินาทีสุดท้ายแหมเตยลาหอดเตยลา
เดี๋ยวเพิ่นก็มาปลดเอาแล้วอย่าเว้าดุ เดี๋ยวเพิ่นก็มาปลดเอาแล้ว
บ่
<laughs> บ่แม่นครับเว้าหยอกกันครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้
มาอะไรสุดยอดเลยครับ
มีบ่ครับมีให้แบบนี้บ่ครับ
นำ
มีบ่ครับ
เต๋าจำคำพูดนี้ไปนะ
มีบ่ครับ
ไม่มีครับไม่มี
ทำไมไม่มีครับมีให้แต่เต๋า
ก็ให้เต๋าคนเดียว
อันนี้ให้ทุกคนนะครับน้องมานะ
เจ้าของเองอะ เอาอันกำลังบอกว่า Happy birthday to me มาสั่น
ได้
โอ้ โยเตี๋ยว
เอาขอบคุณโอ้มาอะไรน้ำใจ
นี่ก็
ดีใจหลาย
เป็นไงจากมือแรกเจ้าจำได้ว่าเรามาลองเพลงมือแรก
อยากร้องเพลงหยังครับมื้อนี้
เป็นหยัง
ลองยิงเนาะตอนมือแรก
นี่
แมน
ตัวเจ้าซุมือนี่เป็นไงภาพความจำเปลี่ยนไปว่า
นะครับพี่น้อง
เปลี่ยนอีหลีครับ
เปลี่ยนแต่กัน
สุดยอดแฮงนี่ล่ะ สมซื้อมานะอีหลีเนาะ
นี่แหละครับ กำลังใจจากน้องมานะครับผม
มานะมานี
แต่ว่าไหนมีมานี่มีตะมาน
อาจารย์เบียร์เป็นไงบ้างครับ
โอ้ดีใจครับ
ใส่ให้ตล
ขอบคุณครับ
อดงานเลยนะ
โอ้ย
โอ้อีพ่อคือปวดเลยครับ
FC ครับ FC บ้านทางเรามานานนะครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
อันนี้อาจารย์ต้นครับอาจารย์ต้นอาจารย์ใจแล้วก็อาจารย์เดียนะครับ
เพิ่นให้ใส่จนแล้วงามนี่ครับ แล้วงานแล้ว เพิ่นสิมาถอดออกครับผม
อาจารย์เดียติดหนีผมอยู่
อย่าเพิ่งใส่นะครับคันถือว่ายืม
400 ครับ
อ๋ออันที่ว่าอันที่ตัวยืมตัวพออัน
มัน
พอยืมตัวคือตัวยืมพอก่อนเหรอ
อันพ่อยืมลูกครับ
ตัวยืมพอเนาะ
ใส่เลยใส่
พ่อยืมลูกครับ
เอาว่ามันหาร้อยจะลูกเอา
แล้ว เท่
ครับอันนี้ถือว่ายืมมาเลยครับนี่
ปลดดีเนาะ ปลดดีเนาะ
เจ้าเห็น
ปลด
อันนี้
ว่าโอ้นัก
ดีเลยวะ
จับอันนี้ถือว่ายืมเลยครับ
ดนตรีสาวน้อย
เออ
แค่จับถือว่ายืมแล้วครับ
โอ้ยนักดนตรีสาวน้อยใส่มาไล่เลยใส่ไม่แดง
อันนี้ขอบคุณไปทาง FC น้องมานะนะครับขอบคุณไปทางน้องมานะด้วยวันนี้เป็นวันเกิดน้องมานะ ให้ของขวัญอาจารย์นักดนตรีหลายๆท่านครับให้ทุกท่านเลยครับ ให้ทุกท่านเลยโอ้ยให้อยู่ดีไม่แห้งเด
ยิ้มแน่ยิ้มหวานๆแน่โอ้ย้คนหนาคนหนวดออกหนาหวานหวาน
อ เฮ้ยผมบอกกวนตั้งที่แรกแล้ว
นั่น
คือว่านักดนตรีไหม
โอ้แล้วผมมาสมัครใหม่ครับ
บอกให้ออก
เฮ้ย มีคนต่ำ คือไผ เพิ่นเมื่อกี้เพิ่นขึ้นมาอันนี้กันหรอกเขาต่ำกันมั้ง วาย
เทสแล้วเทสแล้วเทสแล้ว
พอเจอเรื่องงานแล้วเพิ่นจะออก
วันเนาะวันเนาะ
กดหมองกลางตัว บ่ได้ขังคักปานนั้นว่าสิถ่ายรูปบ่ติดปานนั้น
อะไรไม่คุยกับพี่เลยเนี่ย
โอ้ย
มานะ
เอาไหม
มานะมานะเดี๋ยวอาจารย์อีกคนหนึ่งอยู่
เขาต้องถ่ายรูปร่วมกัน
ผู้ใดผู้ใดเงื้อ
คุณไหม
จารีจารี
โอ้
เกอ
เก้อ
เบิร์ดระบอก
เกิดมาแล้วพ่วงเหรียญโอ้มาเลย เกิดมาแล้วพ่วงเหรียญก็
สวัสดีครับโอ้
เพิ่นเอิ้นแบบพ่วงเหรียญ
ขอให้อาจารย์นักดนตรีมีความสุขทุกคนนะครับ
โอ้มาเลย
คุณอยากมาไทยน้ำเขาบ่
นี่ดีใจครับ เดี๋ยวบอกว่าได้
ถ่ายรูปรวมได้บ่
ได้ นี่ไหม
พี่พี่พี่ย่างไก่ไปใส่โอ้ย
อันนี้ เรียกพ่อ
บูอย่าว่าครับ
พ่อเกอร์
ผมยังก็ออยู่ครับ
อ๋อยังบ่มีหนวดโอ้ยมีหนวด
ผมจบมาผมมาสมัครได้เด้ครับ
เบิ่ง
ผมใส่ปริญญาตรี3ใบครับอีก2ใบไทยเอกสาร
ดูต้นนี่ดูต้นตัวอย่างดูต้น
เอาอีนี้ผมใส่ปริญญาตรีมาสมัคร
ขออนุญาตถ่ายรูปรวมเนี่ย
นักดนตรีสาวน้อยเลย
เดี๋ยว
16ใบ ไทยเอกสารแล้ว15ใบแอนโตจริงใบหนึ่ง
อิหยัง <laughs> เหลือพ่อหลีติพ่อหลี
แป๊บเดียวมึงดอก
เหลือพ่อหลีพ่อหลี
ขอมาถ่ายรูปแล้วพี่ ถ่ายรูปรวมแป๊บเดียว
พี่เต๋าพี่เต๋าถ่ายรูปรวมหน่อย
ครับผม
พี่เต้ยถ่ายรูปรวมหน่อยพี่เต้ย
ผมบอกแล้ว
พี่เต้ยย้ายสังกัดแล้วอ่ะ เสียใจอ่ะ
โอ้เพิ่นสิถอดออกอยู่ติ <laughs> เอาก็สิ ให้อันนี้นะเนาะ
อันนี้เปลี่ยนชุด
ครับ อยู่ดีมีแห้งเด้อบักละ
เก็บได้ไหมเก็บได้ไว้ได้บ่ มื้อนี้สิบ่ใส่แต่มื้ออื่นสิใส่
เดี๋ยวเบาเรื่อง
เอกอะ
ถ้าใส่มือเฮ้อ
เดี๋ยวจะได้อยู่อาจารย์นักดนตรีกำลังทำให้อยู่อีกแบบหนึ่ง กับนักร้องอีกแบบหนึ่งข้างใน
ตรงนี้แหละตรงนี้ ตรงนี้เลยเนี่ยตรงกลาง
เอานี่ละเอายืนนี่ละ
มาเอาเลย
ไหนกล้องขาวไปไหนแล้วถ่าย
เอา
พี่
รูปให้หน่อย
ผมใส่นะ
ครับผม
ก็ได้
อันนี้ก็เอาไปสามีสักกันเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ
ชั้นหนึ่งเต๋า